คดีอื้อฉาวที่สะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีใต้ครั้งใหญ่ค่ะของซึงรีอดีตสมาชิกวง BIGBANG เมื่อสองปีก่อนนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาถูกศาลทหารตัดสินโทษเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะสื่อเกาหลีใต้ได้รายงานว่าซึงรีหรือว่าอีซึงฮยอนวัย สามสิบ ปี อดีตสมาชิกบอยแบนด์วง BIGBANG ถูกศาลทหารเกาหลีใต้ตัดสินโทษจำคุกเป็นเวลา สาม ปี จากการกระทำผิดในข้อหาจัดหาหญิงโสเภณีและอีกหลายข้อหาที่เกี่ยวข้องกับกรณีอื้อฉาวทางเพศและยาเสพติดค่ะ โดยปัจจุบันซึงรียังอยู่ระหว่างการรับใช้ชาติ สอง ปีนะคะตามข้อบังคับของชายเกาหลีใต้ที่ร่างกายสมประกอบทุกคนและกำลังจะปลดประจำการในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าค่ะ การพิจารณาและตัดสินคดีของเขาจึงกระทำโดยศาลทหารซึ่งทางศาลทหารได้พิพากษาความผิดทั้งหมด เก้า กระทงมีตั้งแต่การจัดหาบริการโสเภณีแก่พวกนักลงทุนที่อาจจะร่วมลงทุนในธุรกิจของเขาไปจนถึงการเล่นพนันในคาสิโนหรูที่ลาสเวกัสค่ะโดยใช้การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายเขาถูกศาลสั่งให้จ่ายเงินชดเชย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวอนหรือประมาณ สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาททั้งนี้ผู้พิพากษาฮวังมินเจนะคะก็ได้เผยว่าเป็นเรื่องยากที่จะมองว่าจำเลยเนี่ยไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นการให้การที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างการให้ปากคำกับตำรวจกับการให้การในชั้นศาลทำให้จำเลยขาดความน่าเชื่อถือค่ะอย่างไรก็ตามภายหลังจากที่ซึงรีถูกศาลตัดสินโทษจำคุกสามปีก็มีชาวเน็ตส่วนหนึ่งนะคะที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทำนองว่าบทลงโทษของเขาเนี่ยมันเบาเกินไปควรจะเป็นโทษจำคุกสามสิบปีไม่ใช่สามปีค่ะ